นี่ค่ะบุฟเฟ่
ตรงนั้นเช็ดยังลูก
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ฝีมือเพื่อนติ๋มเนี่ยค่ะ เพื่อนติ๋มนะคะ เพื่อนติ๋มฮัลโหล น่ารัก แต่รวมๆแล้วก็คือ อันนี้ฝีมือ คุณจี๊ดนะคะ กับคุณแอนนะคะ มาช่วยจัดให้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นี้เป็นช่วยจัดลงถาดนะคะ ค่ะฮัลโหลคุณจี๊ดกับคุณแอนนะคะ นี่น่ารักมากมาแต่เช้าแล้วมาช่วยกันนะคะ ตอนแรกก็เกรงใจให้นั่งเฉยๆพอตอนหลังพลวันเลยไม่ทัน <laughs> ขอโทษนะคะ ไอเราอ้าวดูสิมันทำไมชอบหาย พอตัดแล้วมันตัดเฉยเลย ใครเนี่ย
แก้วขานั่นเดี๋ยวพลิก
จ๊ะ เออ
ขาถาด
น้องโม่งใส่ไม่สนิท อย่างดีเป็นไอ้นี่อ่ะ ใช่ป่ะเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้ อ๋อขามันมาอย่างนี้เองอะดิ